บัดนี้เป็นครั้งที่16ตรงกับวันที่15พฤศจิกา2 5งหข้าพเจ้าพนิตนาขอเปล่งวาจาสาธยาพุทธมนต์ถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระความปฏิเทระจา้าองคหลวงปู่สำเร็จลุนห,นหนลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทบราเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานมโนธนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระศีรัตนาตรายครูบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปหมดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอันตรคชันตุเทวตาสัรถมังมุนิราชาสุนันตุชาขโมขังสักเคกาเมจรูเปคิริศิขรตเตจันตริเขวิมาณีทีเปรรเทจขามตรัวนะคห,าห,าห,าหาันเคเขหวาทุหิเกตเตภุมมาจายันตุเทวาชาลทลวิสมยยักขขันทภาพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรารวจันนังสาตโวเมสุนันตุ ธรรมสุนกา a r a ยามพันตาธรรมสุนกา a r a ยามพันตาธรรมสุนกา a r a ยามพันตาหมวดส่วนนามการสิทธิคาถานามโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนามโอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหมวดสวดสัจจการิยาคาถา นาถิเมสระนังอัญงพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชนนะโสติเมหตุสัพพทานาถิเมสระนังอัญงธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชนนะโสติเมหตุสัพพทานาถิเมสระนังอัญงสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจวัชนนะโสติเมหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิกนาโถติอาทกาคาถา มหาการุณ <S ess> ิโกนาโถอาธายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจาวเชนะมะหตุสะพุปัฏฐวามหาการุณิโกนาโธหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจาวเชนะมะหตุสะพุปัฏฐวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจาวเชนะมะหตุสะพุปัฏฐวา บสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยามพักวาสักเยสุวิหารติกะปิโรวัตุสมิงมหาวันีมหาตาภิกุสังฆ์นัสริงปัญจมาเตหิภิกษุเตหิสัเพเหวาระหันเตหิทัติเจโลกะธาตุิเทววตาเยผูเยนสันนิปริตาโหติภควันตังทัสนัยภิกุสังฆ์ขจัตคโคจตุณนาสุตาวาสกายตานังเทวานังอิเตระโหสิยัยงคูพัว่า

สัมมติเชยเอโวเมืวสุทาวาสสุเทเวสุนตริตาภโกโตปุระโตปาตุระหังสุวตโกตาเทวตาภขวันตังอภิวาเถตวาเอกมันตังทั้งสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภโกตโตสันติเกยมังคาทั้งอภาสีมหาสมยโยบาว่าปันปาวนนาสิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหิมังค์ธรรมสมยังทักขิตาเยวะปราชิตดสังขันติเถวโกปราเทวตาภโกตโตสันติเกยมังคาทั้งอภาสีตราตพิกวัว สมาิาสุดาตโนุกัมการสุสารทวันนานิเขตววอินนิราคันติปันติตาตีอตโคอปราเทวตาพะวะตตสันติกอิมัคาทังอภาสิเชตวะขีลังเชตวะปลิขังีลังโอหัตมะเมชาเตจาราเตสุทาิมาลาจักภมตาสุทันตาสุสุนนะาตีอัตโคอปราเทวตาพะวะตตสันติกอิมัคาทังอภัสรเยเกจิปุตังสัะนังคาตาเซนตมิสันติอปายภูมิปะห้ยมานุสังเทหังเทวกายบรีปุระ าตัสุดเทวตาสนนีเป็นตตาโฮติจตระท่ากะังค่าเสนายีิภุสังขจายีบิเตมิขเวยเฮสุมติธรมาทนา่ันตุสมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคกันตานัง อาจจะโคผักขาวพี่ครูอมันเตสิยยเยผู้เยนะพี่เขเวทัสท์สุโลกธาตุสุเทวตาสนิปิตาโหงติดรทฐาขตังธา,าสุนาเยพี่กุสังขจเยปิเตพิเขเวเหิสุมติตรรมธานาอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมพิภควันตานาตังเอตปารามายเยวเทวตาสนิปิตาเหสุงสัยยถาปิไมหังเอตระยีเยปิเตพิเขเวภวิสันเตีนะขตธรรมานาอรันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมผีพระขวันตานางเอตปพระมาเยาวเทวตาสนิปริตาภวิสันติสัยญาติภิมหังเอตระหิอัจฉริสามมีภิกขเวเทวกายานางนามานิกิตติสามมีภิกขเวเทวกายานางนามานิเทศิสามมีภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกโรทภพพาสิสามีเอวมพันเตทิดกอดเทพีคูพระว้าตปัญจโสสุขพรวาเอตัโวจาสิโลกัมลกัสัมยาทงพุมมาตระหัสิตายิสิตายิีระภราณ์วิถาตัสสมหิตาปุรุสีหาวสลดี लोमांग साबित संपूर्ण और हाथ में ना सास उठा पसंद मना भी लाकिन जो पंतस पे ये तो वावो नेका पीलवा तो वे तो तो आम ते ही साथ हासाव के साथ सनेरा ते ही वो काया भी कंता ते भी चाना तभी कबो ते तो आ तब पम करों तो तो वापु था ससास सनावी ता ते संपात रोहुंग याना अमनुसान अथा आपे के सरमाथा Apin niay yawa wakitawa na jahumaa sa to, ama tayi sa tha sa w kaisa sa nera taythe w kaya abigang tatawu sa naadpi ko mihi rey ino popul sata sa sa w yaha pumaa ka pilowa towa, iti mantoshi di mantowa na toyes sa sino mo hermana abigang mubikuna sa miti wana isasasa himo wataya kanan na tomatino isma mantoshi di mantowa na toyes sa sino mo hermana, abigang mubikuna sa wana sa taki rasti sa sa ya karena na tuh mandi noh cuma tuh sih cuma tuh non tuh nomor sama nabi kamu di kuna seperti mau nang itu teh solah sahasa ya karena na tuh mandi noh cuma tuh sih cuma tuh non tuh nomor sama nabi kamu di kuna seperti mau nang besami tapan jasta ya karena na tuh sih cuma tuh non nomor sama nabi kamu di kuna nang kumbi rora sih kayak kau ini besan yang nang satu ya karena bayi rupa sedikit kumbi rora sih kayak kau ปุริมาจะทิสังราชาธราโทปัสสิทธิขันธปานางที่ปริมหาราชายศรีสโุปุตาปิตาสภาวุธน์นะมามาปัลายที่มันตชิชีมันตวัวน้องตยวเสือศนุ่มรมมานาบิกมุมิีกูนัสสุดิี่ว่านางทักขีนอาจจะิสังราชาวิรุณหัตปัสสติคุมาดาในที่ปริมหาราชายศรีสโุปุตาปิตาสภาวุธน์นะมามาปัลายที่มันตชิชีมันตวัวน้องตยวเสือศนุ่มรมมานาบิกมุมิีกูนัสสุดิี่ว่านาง basi isang rasya, wito pako basas si ina kanan ang hindi maharasya yasasisop, buta pita sa pagwawing na mama abalay, hindi man toshi di man na toyesasis numero man isang rasya kuwero tapasas siya kanan ang hindi maharasya yasasisop, sa pagwawing na mama abalay, hindi man toshi di man toon na toyesasis numero man abigamung ปุ่มาดลสังสรรค์ทั้งหมดทังคืนนวิรูปคอบส์เมื่อนะวิรูปขกเวรโอทังสิ้นสังสรรค์โเทมหาราชสมันต์ทั้รุสิสั้งหลายมนาอัศยสวยามนี่ครัวัตถุเยตสังมัยาวิโนชาชาคูบัติกาสัตว์มายาคุเอนตุเวเอนตุวิภูจวิภโตธาชนทนโอค้าเมถอดสกินนุธาตุนิธันตุเปนาทโอวมันโยจเทวทุโตจะมาตริติจะเส้นจะคันธปนนโอราชเชโนสโภลมคูบันเจดีโคเจวติมพารุสือวัชชาชาเอเตจ At ako na basa na alas at tatakakan para sa tara ako pa yaka sa yabi diyan muna at talatat ako naka yas na sino Erawan naman ako sa baka sa miting muna nangyay naka rasyay sa saharang ting Di pari siya pakius, di takuwe hay sa ate wala masyadong patajit Rasa ba na ito sa naman, ako yan tatanakara sa namasi Suban na toke mamagati puto sa nga hi Waza hi upawa yan ta Naka suban na saramakan subutan si tao siya hati Nasubutan si rasyay ta pata rawas-wasa ito Ito yung toyo sa sino ก็ล้วแชามาพิสุมาศุราธานเวศกสาวเวปติติสุดติดติตวาราธนโมทีสานสตตัสสเปรศตานังสัพเพเวโรจรามกาสันหิตวาผิสันังราหุพัมุปาคมุสมัยโยธานิันเติคุณงมิติวะนง 啊，抱着青蛙，把头儿对着太阳，又抬头看摩尔娜、瓦尔娜。青蛙、熊猫在沙沙沙地打滚啊！盖伊卡阿酷的蛙呀，沙西诺沙西的他，盖亚沙芬娜娜，他们听到伊，他们多少年头？我们们都是沙西诺摩尔曼阿比卡摩比库呢？是比他们还会做着青蛙、沙利子、沙马子、沙乌爷爷马子，他们说：“蚂蚁沙青蛙，他们说蚂蚁沙青蛙。” สุดยามาคูปุรากิตานณขันตานิปุรากิตว่าอาคูมันทวาลากาวสุนังวาสโวเซทโวสะโกปะฆาปุรินทโทนเสเธนั่นายรสฐินานาตุวันที่นอยทีมันโตชีมันโตน้โตไอศศิโนมรธรรมนาภิกขมภิกุนะสวิติวะนังธาคูซาบูเทวะเชลมาขิสารุวาริตตกะจารุชาจุบมาปุพันิิาสิโนวะรุณะสะธรรมมาจตุตาจัเนชกาสุเรยิมสุราอาคูอาคูวาสเวเนสี ว่าสัมป n นธ์เนชิโนทศเสทกายาสภนัตวันินนททมนโตชิตมันโตวันนตสัจิโนมะมนาพิกามุขุนัสสมิติงะนสมานามะสมานามนุสันมนุสุตมันิตาเปรุสิกาอาคูอาคูมโนปรุสิาท้าคูฮาริโอเทวายเจโลยตวัิโนปาระคาหาปาระคาอาคูเทวายสัจิโนทศเสธทกายาสภีนันตวันตน

kemi ya dusta ya ma kerja aja sasi no sampi dekala mas dekha cuci nama aja asuhan imana dino aku orang aku pada ini mita ada sih ya sampi nana tuh dino itu mau cuci mau tuh nung tuh sasi mana abi kamu bikin nana sampi tuh nang sate teh teh wani kaya sampi nana tuh dino ini nang manbu yen aku cum ye jen ye tadi sah sah bujuk sah di mati lang oh kadi nana asuhan aku kemu katarang nang hang jen sah wanita jang sekarang ma pada mau tuh sah putai itu mau nang kemarau tuh tuh คือสมิติวันณนั่งสัมผัมโลกานามาพระมาบิดติดติวอุบานนูชิติบันโตวิสมากายโยเสศสิโสทเสสิสราอาคูปันเจกวัสวัตินุเตสัจสนาสัตตุอคาหะริโตปเรบาลิโตเตสัพเพวิกันเตสิงเตเทเวสัพพะมะเกมารสเยนัภิกามีปันสกันหาสมัติยังเอทาคันหาทัพันธัทาระเขนพันธมมรุโวสันตาปเรวารีธามาโมมุติโกสิจังอิติอาธามะเซนกันะเซนนัปเปสีจิปนิณาตระมาหัสสสรังคตวานาเฟโรวังยะธาบุสโกเมโคทะนิยตุสุวิชก อาศัยยามวัสด็จจากสภาพอภินญะยาวกิตัวนัจะคุมมาตโตอามาตยิสัทฐาสาวเสด็จเนรัตมาราเซนาทิกันตาเทวิชนาตบิขโวเทเจอาตปาพเมฆงสุตว่พุทธาสาวสนาวิตรักปะคำมุงเนสังลมัมปีชยุงสภเวชีรสังขามาพยาติตายาสาสีโนมทันติสาวกเทหิสาวกอาทิเชนสุตตาติ โมสรจุลชยาปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายารเมสุราสิทธิพรมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทาภูตงคังคาจะสพรมะชัยยาประสิทธิพวันตุเตนชยชชยทวรณีทรณีอุทธิอุทธิธนาทินาทีชยชชยคัปนและตละนิสัยนิไรสายเสนนะเมรุราชพลนราชีชยชย คำพีรสมพีนาเคนธนาคีปีสาจภภูตาการีชยเชยะทุนนิมิตตารโรคีชยเชยะสิงคีสุธาทานามุขชาชยชยะวรรณนมะมุขสากราชยชยะจำปาทินาคคุณละคันทกชยเชยยะคะัชะคนนตุรง สุการะผู้ชงศีหาพยาคตีปาชยชยาวรุนามุขขยาตาชิตาชิจเสนนารี ash ash ari, ปุณสุทีนารดีชยชยาสุขาสุขาชีวี ay ay it, ชย ya, ชยาธรณีตะเลทธาสุ aya, ชย ah ake, ชยาชย esh, ชยาธรณีสาตินทธาชยชยามังกราดยยาภาวะเขชยชยาวรุณายเขชยชยารคเสสุระภูชเตชาชยชยาธรเมน ทัคณาชยชยราชาธิราชชายชยชยปทวิงสัพพังชยชยอารหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรฮเรนเทวาชยชยพรมมาสุรัคโคชยชยนาโควิรูหโกวิรูปโคจันทิมารวีอินโทเจเนวจะเวนเตโยจจกุเวโรวารุณโนปิจจะอีก อคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตรัตโกอัฐารสา,ามหาเทวาสิทธิตาปัสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมพวันตุเตชยัยธรรมโมจะสังโคจะสถาปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยัยเโสทิ พวันตุเต e เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตเชยมังคาลังเชโยปิพุทธัสสิริมาโตอะยังมารัสสะจปาปิมาโตปราเชโยอุโคสยามโพธิมันเทะโมทิตาชชยตาตาพรหมมขนาเมหิสีโนัชโยปิพุทธัสสิริมาโตอะยังมารัสสะจปาปิมาโตปราเชโยอุโคสยามโพธิมันเทะโมทิตาชัยตาตา อินทคณาเมหสศิโนชัยโยปิโพทัสสิริมโตอยังมาราสัจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยมโพทิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณาเมหสศิโนชัยโยปิโพทัสสิริมโตอยังมาราสัจปาปิมโตปาราชโยอุโคสยามโพทิ มันเทปโมทิตาชัยยะตาาสุปันนคนามเหสิโนชัยโยปิโพธัสสิริมโตโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยโคสยันโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตาานาคคนามเหสิโนชัยโยปิุทธัสสิริมโตโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยโคสยัมโพธิมัน เฮบมโมชิตาชัยยะตทาสัพพมขนามมเหสีโน เชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเละปาราชิตาบาลังเกสีเสปะทวิโขคะเรอภิเเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมตติจุนาขัตตสุมาคะลาสุปัปพาตสุโหติตาสุขโนสุโมโหตโตจัสยิงทางธรรมจาริสุปัถาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัถาขินังปัถาขินังมโนกัมมังปณีทีเตปัถาขินาปัถาขิ นีิกตวานลพันตัดเทปทากินเอออัธลทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนาอเนอโรคาสุขิตาโหนทัสฮาสัพเพหิยติพิสุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสัทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพาราคขันตุสัพพัสตานารักขันตุชินาศาสนาังยากาจิปัต ธนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตกาเลปวัสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทาทวะเตสังนิวาเรนตุจสัพพธากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยธาอรหังบสวดธรรมะนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังพัวาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอนาเบินทิกาสอาราเมตตะโคภควาภิโคอามันเตสิภิขโวติปทันเตติเตภิโคพักวัตโตปัญจัสสุสุพักวาเอตทถโวจ่อุปาถาวาภิขเวตัถขตานังอนุปาถาวาตัถขตานังทิตาวัสัธาตุธรรมทิฏตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจาติตังตัถโตภิสังพุชเติวิสเมเติวิสังพุชิตวาวิสเมตวานเจขดิเทเส ติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกรติสัพเพสังขาราณิจติอุปาถาวาภิเขเวตถัคตานังอนุปาถาวาตถัคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตัถัคตโตอภิสังโุชติอภิสมติอภิสัมโฆชิตวาอภิสมัยตวาเจคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานีกรติสัพเพสังขาราตุขาติอุปาถาวาภิเขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาทธาตุธรรมะติตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตติตังตาท่าขตอภิสัมปุชติอบิสเมเติอบิสัมปุชิตวาอิสเมตวาอานเจขริเทเสติปัญญาเปติปาทถเปติวิกรติวิภัสติอุตตานิกโรติสัพเพธรรมะอนัตติธรรมโวจักภะกวัตมันาเตภิกขุภะควัโตภาสิตังอภินันทุนติมวสุวัะเทศกาลตักขาหะ อจิตังนันวาเขาไม่า,มานาปติงเขตนคะตัง,าตางบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติตามพิณนานตังอปัตจานคะตางังสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุนจันัจโยธรรมังตถาตทตถาวิปัสติอสัหร,ร,รังสังปังตังวิทามนุรรพตวะยเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอเง่ายคอนแคนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนันไว้อชีวะกิจมาตปังโกษยะบรารณสุเว ความเพียรเ,เป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นัฮิโนสังคารเตนา้ามหาเศนีนม้มาจุนาเพราะการผัดเพียรต่อมาจุนาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสหรับเราเอวังวิหารีมาตาปิงอโหราตามตันทิต,ตังกังเวพระเทกราตโตติสันโจอ,อาจิคเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกรียดขานทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้ราตรีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคาปัจเจเวคณนะ สเพสสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและลุกทมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลธกทมนรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทั้งยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวางมรณะน อวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแทรมรณะปะริโยสานางังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมเนียตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยมารณงเมเนียตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะที่คงสังเวายางกายโยจีรังร่างายนี้มีได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญาโนปันปัสะจักวิญญาณฉุนโทอันเขาทิ้งเสียนแล้วอธิเสสติจากนองทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคารังอีวะประดุดดังว่าท่านไม้และท่านฟืนนี้รานถังหาประโยชน์ไม่ได้อันิจาวตัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวะยะธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิต,ตวานิรุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปะชเมเตสัง บูปะสโมสโขความเข้าไปสงบประงับสังขารทั้งหลายไปสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามาราิจะสัตว์ทั้งหลายปวงกำลังตายอยู่มาริงสูตรจะมาริชาเรที่ตายแล้วและกำมังจะตายตาเทวหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทีิเมเอถาสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกวเลยบทสวยเมตายังกินจิยังกินจิกุชลังกำมังสัพเพหิพเตหิ กตังกุญยังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวะอสศมิงฐานเนอธิคตาธิคายุกาสทาหนตุสุจตาหนตุทุกขะปโมจันตุมาตาบิตาสุจตาหนตุทุกขะปโมจันตุสัพเพยาติกาสุจตาหนตุทุกขะปโมจันตุสัพเพอยาติกาสุจตาหนตุทุกขะปโมจันตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุจตาหนตุทุกขะปโมจันตุสัพเพอาจารยโยปะชายาสุจตาหนตุทุกขะปโมจันตุ สัพเพนักขตตาสุจตาหอนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพเทวาสุจตาหอนตุทุกขาปโมจันตุสัพเพสามะตินังสมิชังตัวปสวดบูชาหลวงปู่ทั่วนโมโพธิสัตโตะอคันติมยยะอิติภควานนโมโพธิสัตโตะอคันติมยยะอิติภควานนโมโพธิสัตโตะอคันติมยยะอิติภควาปฏิทานคาถา न्याथेवता सन्नी विहारवासी धूपे खरे बोधि कर दही दही थ नैन पूिता सौतीक रावका सरानपतिमा चेसा निखमा चेरा सपन पुता सुबिता तो ते शाभुषा ये दंथ शास थमरिज ते सफे दुख सकु शंख हयांग था, था तो जीवरांग शमो तमतराजपुख राशो हम खो व थाय चिताये खन्तु सफे ปิธรมจารีโนวุทิงสังปาปุนยามาอเมริยาปเวทิเตสปัสสนนาหงตุสะเพปิปานิโนพุทธศาสเนีสัมมาธารังปเวชนตการเทโวปวัสตโตวุธิภาวายาสตานงสัมิทังเนตุเมธนิมวตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติบุตรกังเอวังธรมเมนราชาโนปะชังรักขันตุสัพธัง เทวตาวยโฉนัการหาดูขปาพเจ้าเชนิทุกขปยาพัจ้าเชนิพยาสุขต้าเจ้าเช่นนสุขมทุกสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามัยจัปตังปุญญสัพพะรามสัพเพเดวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตันตุสัทายาสีระังราคันตุสัพพธาภเวนะพิระตาหุนตุขัตตุเทวตาขตา สุมาห์คาลคาถาโหนตูสพังสุมาง์ลังรักขันตุสพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวรานุสติพานตุนิรันตรงโหนตุสัพางสุมาหาลรักขันตุสพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนาสดิพตุนิรันตรง สัพเพพุตรพระพลพุทธตาปจิกานันจะยังพลังกรันตนันจเตเนราคังพนามิสัพพตุลเปุธาพระลปตาปจกานันจะยังพลังรันตนันจเตเชนราคังพนธามิสัพพตุลเปรุธาพระลตาปจกานันจยังพลังรันตานันจเตเชนราคังพันธามิสัพพตสัพเปุธาพระลปตาปจกานันจะยังพลังรันตานันจเตเชนราคังพนามิสัพพตุลตเปรุธาพะลตาปจกานันจะยังพระักรันตนันจเตเนราคังพันดามิสัพพตส สพพุทธาพระปตาปเจกนันเจยังพลางรันตาณเจตัยเชนาราคัมพันธามิสภัสรพุทธาพลาปตาปเจกนันเจยังพลางรันตานเจตเยเชนราคัมพันธามิสภัสรด้วยด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าเจ้าได้สวดสาธยพุทธมนี ขอข้าพเจ้าขอน้อมกล้าอุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิิกิพะบรราชินาพระบรมราชนนารรราชน,นีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวนคาลัยขออนิสงแห่งบุญส่วนนี้จงเป็นสัพพสชน,นิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แค้วคลาปลอดภัยจากทุกส่งโรคภัยตรายทั้งปวงให้มีแรงรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสามานชีวันชอบทำท้องว่าไม่มีอดอยากแยกจนขออย่าไม่มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามาทิติตั้งมั่นในพระรรมยคำสอนให้องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรง,งอยู่ในความดีงามตลอดกาลานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้หนุนพัฒนาสาธุการในบุญกุศลครั้งนี้โปรดประสิทธิประสาทพร้อมน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยาเศธีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมทางวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูลเลจะสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นิริมงคลแก่ผู้ครอบครองบูชาทุกประการเถิด